อาชีพค้าขายแผงลอย เตรียมเอกสารแบบนี้ ทางธนาคารเตรียมเซ็นอนุมัติอย่างไวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อาหลินนะคะ จากศูนย์นิสสันนครพนม วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเตรียมตัวเตรียมเอกสารในการเช่าซื้อรถยนต์ กับอาชีพค้าขายแผงลอย ต้องเตรียมเอกสารแบบนี้ ทางธนาคารเตรียมเซ็นอนุมัติอย่างไวเลยค่ะ ถ้าจะพูดถึงอาชีพค้าขายนะคะ ก็มีหลายแบบเลยนะคะ มีทั้งจดทะเบียนและไม่จดทะเบียนพาณิชย์นะคะ วันนี้หลินจะมาพูดถึงในกรณีที่ไม่จดทะเบียนพาณิชย์ นั่นก็คืออาชีพค้าขายแผงลอยนั่นเองนะคะ เตรียมเอกสารอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องเตรียมตรวจเช็คตัวเองนะคะ ว่าเราเนี่ยติดเครดิตบูโรหรือเปล่า ถ้าข้อแรกผ่านต่อข้อสองได้เลยค่ะ ข้อสอง เตรียมสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนนะคะ ข้อสาม เตรียม statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบนะคะ รายได้ของเรานั่นเองนะคะ ข้อสี่ เตรียมเอกสารนะคะ แสดงรายได้ของเรานะคะ ว่าเราเนี่ยได้รายได้มาจากทางไหนนั่นเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเช่าแผงนะคะ เราต้องมีสัญญาเช่าแผงนะคะ และถ้ามีใบเสร็จค่าเช่าแผงก็เตรียมไว้ด้วยนะคะ และถ้าในกรณีที่ไม่มีทั้งสัญญาเช่าแผง และไม่มีใบเสร็จค่าเช่าแผงนะคะ เราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ เราต้องเตรียมเขียนแผนที่นะคะ ให้เจ้าหน้าที่ระบุข้อมูลให้ชัดเจนนะคะ ว่าเรามีหน้าร้านมีการขายสินค้าอยู่ตรงนั้นจริงๆนะคะ เราขายอยู่จุดไหนวันไหนนะคะ แล้วก็เรามีสินค้าอะไรบ้างนะคะ หน้าร้านของเรา เวลาเจ้าหน้าที่นะคะ ลงไปตรวจสอบนะคะ สินค้าเรามีอะไรเนี่ย เรานำออกมาวางหน้าร้านให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ประเมินรายได้เพิ่มนั่นเองนะคะ ถ้าเจ้าหน้าที่ไปถึงแผงแล้วนะคะ ไม่เจอแผงจะโดนรีเจ็คทันทีนะคะ เสียเวลาเข้าไปอีกนะคะ หวังว่านะคะคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่อยากออกรถยนต์นะคะ ในอาชีพค้าขายแผงลอยนะคะ และคลิปต่อๆไปนะคะ ก็จะมีนะคะการอัปเดตนะคะ อาชีพในการออกรถเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องไว้ด้วยนะคะ ที่นิสสันนครพนมค่ะ